สวัสดีค่ะอยู่พวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
SISSY GO ROUND ก่อนอื่นเลยก็จะต้อง
Happy birthday to you <laughs>
Happy birthday to you Happy birthday dear Gemini
อ่า Happy birthday to you อ่า
เย้ คนเกิดเดือนมิถุนายนมักจะหน้าตาดีเสมอจบ
อ่า ลูกเราก็อายุ สิบเก้า ปี
บริบูรณ์แล้ว
บริบูรณ์แล้วก็ขอให้น้องเจมีไนน์นะคะ เก่งอย่างนี้ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไป
ขอให้มีความสุขแล้วก็เติบโตได้อย่างงดงามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
เปิดด้วยค่ะอวยพรเลย อืม
ก็จะมีมัมหมาคนนี้ติดตามอยู่ตลอดไปจ้า
อ๋อ แล้วในวันเกิดน้องนะคะ น้องก็มีมาไลฟ์ ไอ จี ด้วย ซึ่งพวกเราสองคนไม่ได้ดูสด พวกเราก็เลยจะขอมาดูในคลิ่ปอวยพรวันเกิดน้องเจมีไนน์นี้ด้วยเลยนะคะ
ใช ต้อง
จะมีทั้งหมด สองคลิปเนาะ จะเป็นคลิปไลฟ์อันแรก แล้วก็ตัดชึบ ยังไงไม่รู้ แล้วก็มาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะมาดูทั้งสองคลิปไปพร้อมกันค่ะ ไปเลยพ่อ birthday boy ของเรา
มันทรมานแค่ไหน เพราะคำตอบ
เหรอ เดี๋ยวสองสอง
ทำไมมันให้อินไว้คนไม่ได้อ่ะ
ไม่นอนแล้วจะเล่น แอล โอ วี เล่นป่ะ
อุ้ยเล่นมา
อย่าเล่น อาร์ โอวี
ไม่ไม่ไม่ได้เน็ตไม่ดีดิ
อีก
สวัสดี my brother
My brother
มีใครอยากเข้ามาไหม
แม่มึงอะ
<laughs> ยังอยู่เหรอ
ไม่ใช่แม่หนิงนะ
ลองลองร้องเพลง
แม่ยุ้ย
อยากเห็นเจมีไนน์ร้องเพลง
ไม่ได้ดี
Shape of You
แม่ยุ้ยแม่ยุ้ย
อยากเห็นเจมีไนน์ร้องเพลง Shape of You เวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม
I'm in love with the shape of you
ขอขอขอเต้นแบบในคลิปเลยดิมาที่
โอ้ตีรองเท้าเหรอ
ที่เป็นตีของเท้าอ่ะผมจำได้นะ
เออคุณจะมาบูลลี่อย่างนี้ไม่ได้นะ
เออ
เอ
เออ
เ
อยู่เป็น
อ
ออ
นักเต้นนี่นาปอนสอนน้องๆ
ใช่
เต้นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
สอนเต้นหน่อยสิ
ทำไมแป๊บนึงนะทำไมไลฟ์ไม่โหลดให้ผมเลยอ่ะ
เน็ตเสียละ
เฮ้ยปอนทำผม
แย่ละ
เท่ไปเกินไปละ
โอ้โห
สีน้ำตาลเหรอ
อันนี้คือรวมตัว
คนนี้ก็เป็นเอ่อชาวต่างชาติครับ
กลุ่มอะไรเอ่ย
เราก็ต้อง
ตัวตึง
อยู่ไม่ไหวแล้ว
เราต้อง
โลกเนี้ย
เราก็ทำอะไรกับเขาไม่ได้ ดูนะ อินไว้คนเข้ามาไงอ่ะ
ต้องรอครับต้องรอ
โอ้
โอ้
จี
โอ เอ็มจี
นี่ผมเหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมง
อ่า
เอ่อ
คุณจะเลยชั่วโมงนึงเลยเหรอ
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีก่อนที่ผมจะ
อ่า
ไม่อายุเออก่อนที่ผมจะ
ไม่อายุ
ผมยังไม่อายุอะไร
ไม่ก่อนที่พวก
ก่อนที่จะเลยวันเกิดผม
ใช่ก่อนที่พวกคุณจะ happy birthday ผมไม่ได้แล้ว
เออ <laughs> คือต้องแบบ
ผมเป็นพัตเตอร์นะเพราะคุณก็เพิ่งสิบเก้า
หมด หมดวัน
ช่วง
อุ้ย
นี้คือแฮปไม่ได้แล้วเออ
สุดท้ายช่วงสุดท้ายแล้ว
Birthday to โอ้
เจมบอก ที เอ็ม ไอ ของวันนี้หน่อย แล้วผมจะไปรู้ไหมอะ ที เอ็ม ไอ บอกทีเอ็ม
ทีเอ็มไอ
ไอหน่อย
ที เอ็ม ไอของ
อืม
ที เอ็มไอ
ที เอ็ม ไอคืออะไรอ่ะ
ที เอ็ม ไอ คืออะไร
ที เอ็มไอ
ที เอ็ม ไอ คืออะไร
Tomorrow Indicator
ทีเอ็มไอจริงๆคือ too much
เหมือนจะรู้นะแต่
ผมไม่ที
ลืมแล้ว
เอ็ม ไอ
information
ที เอ็ม ไอ search
อ๋อพี่นิวไง
ที เอ็มไอ
อ๋อ
Meaning Too
too much information
much information
อืม
บอก too much information โอเค บอกไม่ได้พูดอะไรของคุณนะครับ
ก็คือแบบ แปลว่าให้บอก
อุ้ย
<laughs> แรงมาก
เรื่องรวยใช่ว่าใส่บาแบกหามไม่ได้
เจมบอกทีเอ็มไอ งง สงสัยคนละ ทีเอ็ม
I am
ไอ แล้วล่ะ
I am confused
ผมอยากเป็นคนเต้นนะ
อาจจะเป็นคือว่า
นี่คุณยังไม่หยุดกะ
วันนี้กินกะเพรามาแอะใดๆเจมีไนน์น่ารักจัง
<laughs> อยากเห็นผมเต้นอีกเหรอ Oh oh brother
แล้วพี่นิวมาได้ไง
เออ
Oh no
โอ้
สวัสดีครับทุกท่าน
ครับ
อยากเห็นอะไรจากผมไหมวันนี้
เธอเห็นหน้าเจมีไนน์ก็พอแล้ว
อยากให้ผมทำอะไรไหม
พอแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ยเออ
แล้วก็เตี้ยวหนึ่งของปอน จริงๆต้องขอเตี้ยวหนึ่งของพี่นิวด้วยก็ครบละจบ
<laughs>
Are you from Thailand? Cause I wanna call you my man.
เอ
Oh
โอ้โห
อ
Thailand no I'm
ขอจด
um
I'm from uh, space.
oh uh, you from space โอเค สวัสดีเอเลี่ยน
Hola
โอล่ะ
อยู่ from Spain ไง
เฮ้ย พี่มาร์ค
เอ้ย
ท่านมาร์คพาคิน
อืม
ผมผมจะอินไว้เขาได้ยังไงอะ
นี่ไงกดนี่
ยัง ยังหาวิธีอินไว้ไม่ได้
มาพากิน remove from
remove เลยเห รอ
remove from live
remove remove from อะไร
ไม่เอาอยากให้เขาเข้ามา
พี่นิว
เอาให้เขาเข้ามายังไงอะ
ทุกคนกลัวการมาของพี่มาร์ค
ซอคอล
อุ๊ย
อืมอืมอืม
โลโก้ครับ
อืม
อุ๊ยภูวินเหรอ ไม่ใช่อุ๊ย
ไม่ใช่เพิร์ด
เออเออเออ
นี่คุณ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 หาอะไรอ่ะ
อุ๊ยทุกคนไปรวมตัว birthday เจมีไนน์แน่เลยอ่ะ น่ารักจัง
หาแว่นเนี่ยเมื่อกี้แว่นแว่นเดี๋ยวแว่นทำแว่นพี่ซิมอน
เออ
เป็นแบบนี้แบบแบบว่า
อ๋อ โอเค
นอนบ้านเพื่อน
ดีดีดี
อืม
ปาร์ตี้วันเกิด
ทำไมผมอินไว้คนไม่ได้แล้วอ่ะ
feeling เหมือนอยู่โรงแรมกันเนาะ เอาเตียงมาติดกัน
นี่ไลฟ์ผมน่าเบื่อไหมเนี่ย
<laughs> เอ็นดู
ปานนราวิทย์
เอ๊ะ
ผมอยากเอ่อฟังคุณร้องเพลง
อุ้ย ปอนนราวิทย์กับเจมีไนน์นรวิทย์
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่
อืมงงละ
อ่า
ข้างๆกันไปได้ไหม
โอ้โหเต็ม TikTok เลยคุณก็ไปฟังสิครับ
โอ้เนี่ยเห็นไหมผมเออ Shape of You ผมก็มีเต็มคุณก็ไม่ฟังสิครับ ไปแล้วท่านเพิร์ดทำไมมันหาคนเข้ามาไม่ได้
เอ็นดู
งอนแล้วนะเฮ้ยนี่ไงพี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คโอ้พี่มาร์คมาแล้ว
เอามา
หรือเปล่า You joining my bro
เอ้
นี่ไง
ย
สวัสดีครับพี่ชาย
พี่ไม้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนรถ
สวัสดีจ้า
เยี่ยอะไรอ่ะ <laughs> ขมวดคิ้วอะไรอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย พี่นิวสวัสดีครับ
อยู่ อยู่เยอรมันงานครับ
ใช่มาทำงานจ้า
ที่ไทยกี่โมงเนี่ย
อ๋ออยู่เยอรมันเหรอ
ที่ไทยกี่โมงแล้ว
แกล้งปะเนี่ย
เยอรมันเหรอ อะไรนะ
ใช่
น่าจะแกล้งนะ
ที่ไทยกี่โมงแล้วเนี่ย
ฝาก ฝากซื้อนี่กลับมาดิไอ้ไส้กรอกเยอรมัน
ไส้กรอก <laughs> ว่าแล้ว
อ่า
เออไม่ใช่ของเยอรมันนะ
ใคร โอ้โห พี่มาร์ค
อุ้ย
ไม่มาเยอรมันด้วยกันเนาะ
ไม่ใช่ ไลฟ์กับเจมีไนน์ไม่ได้กับผม
นะ
ไปเลยงอนละไป
เออ
ไม่
โอ้ย
โอ้โหงอนอีกแล้ว
เฮ้ยนี่มัน
ไอ้เจมส์จัดการดิ
จัดการไง อ่ะ
นั่นดิจัดการไงวะ
อุ้ยพี่มาร์คหล่อจังเลย ไม่ไหวละ
โอ้ยโอ้ย
อยู่ไม่ได้ละไลฟ์นี้
ที่นี่
นี่พี่อยู่เนี่ย
ที่นี่ อะไรอ่ะมันต่อย่โทรศัพท์
นี พี่มาร์ครู้ป่ะเมื่อกี้ไอ้โพสทำอะไรผมจะมาฟ้อง
ทำอะไร
เนี่ยมันมันเอาเท้ามาเตะโทรศัพท์ผมมัน
เอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
เท่ากับเขาเตะหน้าพี่นะตอนเนี้ย
ไอโฟนเดี๋ยวนี้ก้าวแล้วเอาเท้าเตะซัมซุงเหรอ
เอ
เออ
ใช่
อ
โอ้
ไอโฟนเท้าเตะซัมซุงเลยเหรอเมื่อกี้
โห
ใช่
ไม่ใช่ ผมไม่เตะซัมซุงอยู่แล้ว
อ้าว
ผมไม่เตะซัมซุงอยู่แล้วผมเตะพี่มา
อะไรเป็นไรอ่ะ
เท้าเตะซัมซุงนะโฟนนะเดี๋ยว
ผมไม่ได้เอาเท้าเตะซัมซุง
ฟ้องเลย
แล้วคุณเอาเท้าเตะอะไร
เท้าเตะอะไร
ผมเอาเท้าเตะอย่างอื่น
อะไร
ผมไม่ชอบอย่างอื่น ผมชอบซัมซุงอย่างเดียว
เอ๊ะ
ไม่แต่ คุณไม่เกี้ยคือเจมีไนน์เขาใช้ซัมซุงอยู่แล้วไง
เอาเหรอ
ใช่
แล้วคุณเท้าเตะซัมซุง
เอาเหรอ
เอากูกระจอกนี่ซัมซุง
พี่มาร์คสุดๆสปอนเซอร์รักสุดๆจบ
อ๋ออันนี้ไปของแบรนด์ซุปไก่เหรอ
หยอกหยอกไม่เตะเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้สะดุดเฉยๆหมอตีหมอตี
เอาหมอนตีเอาหมอนตี
ต้องเป็น brand ambassador คนต่อไปแล้วแหละ
อยู่ไหนเนี่ยขับ
เออ
พี่มาร์ค
รถอยู่เหรอ
ได้จอดแล้วเพิ่งถึงคอนโดไปออกกองมา
เอาคอนเอ้ย OnlyFans เหรอ
ใช่ใช่
ว้า
ว้าย
เป็นไงบ้าง
โคตร
อย่ามาคุยให้เยอะไม่ต้องคุยด้วยละงอนละ
เออไอโฟนนี่มันคือ account เจมีไนน์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกแล้วอีกแล้ว
คือนี่มัน
วันเกิดผมเขาไม่ให้ความเคารพกับผมเลยนะ
account เจมีไนน์ผมจะคุยกับเจมีไนน์
เฮ้ยแต่เขาลง Happy Birthday คุณเป็นรูปแล้วนะ
อะไรนะ
อ๋อ
วันวันเกิดผมนี่เขาไม่ให้ความเคารพกับผมเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิ ดูดิ
เอาแยะ
อ้าย อา
เดี๋ยว
ออกไป
เดี๋ยวเจอต้องจัดการหน่อยแล้วโฟร์ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยสวัสดีโอ๊ย
โอ๊ย
อุ้ย
อ้าว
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 นี่กูคุยกับตัวเองปะเนี่ย
พี่มาร์ค พี่มาร์คอย่าเพิ่งไปนะพี่มาร์คอยู่ก่อน
คุยกับนี่เนี่ยคุยกับ คนหน้าเหมือนเนี่ยนี่
ไอ้คุยอะไร
นี่กูเหมือนส่องกระจกคุยกับตัวเองอะเอาตรง
เฮ้ยโถ่ย
เอ้ยเออว่ะ
คิดถึงจัง
คล้ายกันเนาะ
ๆคุณคุณไป
เราไม่เจอกันนานเลย
เราไม่เจอกันนานแล้วเราต้องนัดกินส้มตำปูปลาร้าซะหน่อย
เอ้ยต้องสักหน่อยแล้วล่ะ
อุ๊ยอยากกินเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอรอกลับจากเยอรมันก่อนนะเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวคนนึง
ที่นู่นกี่โมงแล้วที่นู่น
กัน
ยังอยู่เยอรมันอยู่พี่นิว
โอ๊ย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 
โอ้ยคุณ
อะไรกันอ่ะ โอ้โห โอ้มีมวยซะแล้ว
ผมมีมวยกันซะแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เจมส์สู้เขาเจมส์ ไอ้เจมส์
ไอ้เจมส์สู้เขาไอ้เจมส์
ผมยกโทรศัพท์ให้พี่เลยอ่ะ
ไอ้เจมส์ไปยอมอีกแล้วอ่ะ
ใครชนะวะกูก็
อุ้ย
โอ๊ย
อยากรู้เหมือนกัน
โพสน่าเอ็นดู
โอ๊ย
ไม่อยากที่ไม่ห้ามเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
ก็อยากรู้ใครจะชนะ
<laughs> พี่นิวพี่นิว
พี่นิวห้ามมันหน่อยเถอะ
ไม่
ไอ้
ช่วยน้องด้วย
เป็นไร
เจมส์มันสู้ไม่ได้ไอ้โฟร์มันแรงเยอะ
เจมส์ไม่สู้โปนไม่ได้อะ
เหนื่อย
โอ้ย
โอ้โห
คือตอนตอนเวลาที่เขาถ่ายหนังพวกที่แบบมีฉากต่อสู้เนี่ย
โอ๊ย
อ่า อ่า
เนี่ยเอาอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังเลยไอ้โฟร์ชอบเล่นแรงไอ้เจมส์อย่างเงี้ยไอ้เจมส์เจ็บก็จะเดี๋ยวเจมส์จะงอน
อืม เหรอไป
เดี๋ยวเจมส์งอนไอ้โฟร์จะไปง้อ
โรงพยาบาลกันไหมพอดีพี่อยากไปโรงพยาบาลพอดีเลย
เฮ้ยเจ็บจริงอีกแล้ว
อุ้ยเจ็บเออ
อ่าเจ็บจริงครับตอนนี้ตัดตัด
อันน่ะ
ไอ้
ตัดตัด cut off การถ่ายทอดสดเป็นเท่านี้นะครับผม
ไอ้เจมส์งอนเลยเหมือนเดิม
เออ
เหมือนเดิม
งอนเหมือนเดิม
จังหวะต่อไปก็คือต้องงอนเหรอ
งอนก็ไอ้โฟร์มันชอบเล่นแรงอ่ะ
อืม
เนี่ยเห็นปะ step เดิม
มันเต็มเต็ม
เอองอนงอนเออนี่งอน
เจ็บจริงนะเอาไอ้โฟร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นทวิตเตอร์เลยขึ้นทว
อ่าอ่า ทุกคนครับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ิตเตอร์
ก็วันนี้สำหรับใครนะครับที่อวยพรวันเกิดให้น้องนะครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพยั่งยืนขวัญยืนเหมือนเดิมนะครับ
ขอให้พี่มาร์คสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับได้ข่าวว่า
มาปิดให้น้องแล้วกัน
ครับผมขอบคุณมาก
โอลิเฟนเปิดกล้องแล้ว กองพี่โจ้เหมือนกันสู้ๆครับ
มันสุดๆครับผมบ๊ายบายจ้ะ
ครับขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ตอนนี้กูก็ไปก่อนแล้วครับ
บ๊ายบายพี่นิว
เจอกันมาร์ค
สุดท้ายต้องมาให้พี่นิวเป็นคนปิดให้เพราะว่าสองคนนั้นตีกันแล้ว
เอ็นดูอะ
แง
พี่พี่ต้องมาช่วยกันเลี้ยงน้องสองคนที่แท้
อืม
อืม
ฟันโยกไปเลยจ้า
ฟันโยก
เอาอุ้ย
จากเหตุการณ์เมื่อกี้เหรอ
น่าใช่
เดี๋ยวค่อยไปทำฟัน
สงสารเจมส์
ว่าไงครับทุกคนครับ โอ้กลับมาทั้งสี่หมื่นคน ว้าว
เอ้ยทำหน้าน่ารักจัง
จริงๆอยากลงไปว่ายน้ำนะ ดูน้ำดิ
ว่ายน้ำที่เยอรมัน เว้ยวิวเยอรมันมันเหมือนบ้านเราอยู่นะเมื่อกี้
feel feeling
มีเสียง
เมือง
like เขาใหญ่
เมืองไหนอ่ะเออ
ไม่เป็นไร โอ้ยพี่โอสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ใครดูอยู่บ้างเนี่ย
พลอย
พราว ถึงจะมาดูทีหลังก็ถือว่าดู
โอ้ยอินดี้ดูอยู่ด้วย Yo bro Yo son สวัสดีจ้า
โอ้ยภู
ฝาแฝดมาแล้ว
เอ้
วิน
ยฝาแฝด
ไปไหนมาเนี่ย
เล่นอะไรกันนี่
กันนี่
เดี๋ยวนี้
เสียงถึงข้างล่างเลยได้ยินนะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้โห
เนี่ยขึ้นมาดูว่าเสียงมันถึงข้างล่างเนี่ยเล่นอะไร
นี่นี่ เดี๋ยว
อะไร
ฟันเลื่อน เดี๋ยวไปทำฟันดีกว่า อืมมันตลกตรงไหน
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
อืมทำงานยังไงเราเนี่ย
เอ้ย
ไปไหนมาเนี่ย
นั่งอยู่นี้
อ๋อ
ของขวัญวันเกิดนะเว้ย Happy Birthday
ฟันใหม่เหรอ
ฟันไหม
Happy Birthday แล้วกัน
โอ้โห
ไม่เป็นไรนะ
อืมดีจริงๆเลย
นะ
ไม่เป็นไรนะเธอ
ที่เราเคยโอ้พี่เต้สวัสดีครับพี่
อุ้ยพี่เตก็มา
โอ้ยพี่เต
โอ้ยอยากเล่นด้วย
อ๋อเข้ามาแบบพี่เตพี่นิวเออบอลภู
อ๋อครบคู่ไงครบคู่ไง
ไปดู
วินเจมีไนน์โฟร์ท
ลองคลิปก่อน้
โอ ย
คลิปอะไรอ่ะ
ถ้าก็ต้องโพสชิมอนก็ต้องมาเลย
ที่น่ารัก
อ๋อ
อาจจะอยู่ข้างล่างไง
คลิปอะไรคลิป Happy Birthday นะ
ใช่
อืม สวัสดีครับยาย อะไรนะครับ
ยายปอมแปมเหรอ อุ้ย
อุ้ย
ใช่
ไลฟ์อยู่
เฮ้ยเขาไปถ่ายงานอะไรกันหรือเปล่า
น่าใช่น่าไปถ่าย
ยายยิ้มหวานหน่อย
เออ
งาน
น่ารักจังเลย
น่ารักจังครับยาย
แล้วยายบอกว่าได้ยินเสียงด้วยเอ้ย แสดงว่าดังจริง
ไม่น่ารักนะคะ
นี่
เด็กดื้อโดนเลย
อ่ะ
เด็กดื้อจะต้องโดน
ค่ะ
อุ้ยเรียกเลยเนาะในวันเกิดมาทำงานก็ทำงานกับพี่ๆที่ตัวเองรักหมดเลยนะ
อืม
ขาดปาปาฟอนบุ๊กนะ
แล้วเราแป๊บนึงพอดบุกด้วย
เออ
มีแต่แม่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยเอิร์ธมิก
แก๊งนางฟ้ามาเต็มเลย
แกนางฟ้าคือใครอ่ะ
โฟนเรียกแก๊งนางฟ้าเป็นแก๊งเพื่อนๆแม่ๆที่โรงเรียน
แก๊งนางฟ้ารักเนาะเออ
เออแก๊งเพื่อนแม่หนิงเออก็น่ารักอะโฟร์อะ
นี่แต่แก๊งนางฟ้า
อืม
โอ้ยอีกแค่ ห้าสิบเจ็ดนาทีทุกคนจะอวยพรกันไม่ได้แล้ว
คือห้ามเลยใช่ไหมคือแบบพอห้าเจ็ดนาทีปุ๊บคือแบบห้าม
แล้วฉันจะอายุยี่สิบ
ปิด
แล้ว
เก้ายังไม่ถึง
ปิดรับเลย
อืมห้ามอวยพรฉันแล้ว
ยี่สิบเก้าแล้วผมแก่แล้วพี่
อะไรนะพูดใหม่สิ
อุ๊ยอย่าพูดคำว่าแก่ข้างๆพี่เตสิลูก
<laughs>
พรุ่งนี้เราต้องตื่นกี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้เขาบอกต้องแต่งหน้าแปดโมง
ผิวหน้า
พรุ่งนี้แต่งหน้าแปดโมงก็ต้องตื่น
หน้าเราอ่อนเยาว์เพราะมีแบรนด์
เจ็ดโมงห้าสิบ
เฮ้ยเจอลิงอ่ะ มันจะสามารถ
ยิงรู ไม่เล่นนานแล้วอยากเล่น
เอ้ยเจมส์มันเก่งจังนะตอนนั้น
อ๋อแน่นอน
อุ้ย
พูดอะไรอ่ะโอ้โห
ฉันเคยฆ่าเธอได้
ฉันเคยฆ่าเธอได้ อ๋อ
<laughs>
โอเคเลย
แต่ดูบรรยากาศดีจังดูเหมือนอากาศดีอ่ะ
อืมเยอรมันไง
น้องปังปอน
อ๋อใช่สินะ
พี่เทตะวัน
ตกลงจะเต้นชีกิจให้ดูได้ยัง
ผมอยากไปเที่ยวผมอยากไปเต้นอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นกับพี่มาก
นี่ไงเราต้องรอ
ยัง
อืม
เราจะไปมีห้องโก
ยังงอแงอยู่ยังวอแวอยู่กับ
มีห้องกูเดส
มีห้อง
มีห้อง
ฟันนะ
โกเดส
เลย
มีห้องโกนี่อ่านี่จางนี่สั่ง
เอ็นดูว่ะสงสาร นี่
เรื่องนี้
เทตะวันนี่สั่ง
ยังไม่กลับจากญี่ปุ่น
ไอ
ยังยัง
อิตากะ
เฮ้อ
ไอ
<laughs> อะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
อีเจ้ากระตัก
ไอ ไออิตากะ
ก็อะไร
ได้ได้อยากอยากอยากมีแบบชื่อภาษาญี่ปุ่น
จะตั้งให้เลย
มา
เออ
หน่อย เครียดเลย
เจมินาใช่ไหม
อ่ะ
น้องการมีแล้ว
เจมิชิ
ฮะ เจมิชิ
เจ
เจมิชิคุง
เอาเอาเอาชื่อรวม
เจมิชิคุง
ของน้องการคือบาบาจัง
บ้าบาจัง
บ้า
ใครใครใคร
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
การประธานที่ผมคือบา
บ้าบาจ้า
ทำไมชื่อบอกว่า
บาจัง
บ้าบาจัง
จางใครตั้งให้แฟนคลับตั้งให้เหรอ
ไม่บอกเราเลยแหละ
แล้วพี่เจมีไหม
ต้องถาม อะไรนะยังไม่อ๋อพี่มีนี่อ่าไทโยไทโยซัง
ผมไม่มีว่ะ
โอ้ยอันนี้น่าจะจีนปะ
ผมเป็นแนว
เออใช่แต่ผมเออ
มาดูจีนอ่ะ
เออดูจีน
ต้องเอาใหม่
ถ้าโยกมันดู
ไทอยู่
แต่
จีนนะ
พระอาทิตย์มันชื่อมีพระชื่อพระอาทิตย์ภาษาญี่ปุ่นจำได้ว่าเคยมีส่วนเจมน่าจะแบบ
เออ
แต่เจมเจมิชินี่น่าจะเอามารวมกับซูชิไม่น่าได้นะ
เจมิเจมิโดนายากิซัง
เอามารวมกับซูชิไปเลยสิคะ
แต่แต่นี่ชื่อไอจีเป็นเจมิยากิอะ
แต่ถ้า
เจมิยากิอะ
เจมี่
<laughs> หิวหรือเปล่า
ก็ก็ก็ญี่ปุ่นอยู่นะ
เจเมน
เจมิยากิ
เจมิยากิ
เจเมน
เจมี่
นี่เจมิยากินี่ให้ทายมาจากไหน อะไร สปิริตกูสูงอะ
โอ้ยซึมเลย
ซึมเลย
โอ้ย
ซึมเลยเหี้ย
ซึมเล
เอ็นดูอ่ะ
ย
มีใครอยู่ข้างล่างบ้างอ่ะ ยังมีคนอยู่ข้างล่างอยู่ปะ
อื้อหือมุมนี้
อืม
สันจมูก
ดีมาก
อ่าลองไปดูดิ
ไม่วิ่งน่ารักจัง
อุ้ย ทั้งนะ ปอน มัน มันให้เขาเห็นบ้านได้ไหมวะ ให้เขาเห็นบ้านได้ไหม
ให้เขาเห็นว่าได้ไหมวะ
โอเคอยู่ในนี้แหละ
อยู่ในนี้กันไปก่อนนะ หรือเอางี้ ง่ายๆเลย
ว่า
ลงไปถาม
ว่า
ว่าให้เห็นบ้านได้ไหมแค่นั้น
ไม่เป็นไรหรอก ไปนอนแล้วดีกว่า
ใช่ข้างล่างมีคนอีกเพียบให้มึงจะถาม
ยังมีอยู่เหรอ
นี่
My Twins
ตะโกนลงไปถาม
มี my twin
โหลงไปถามเองสิ
ไม่ก็ อ่ะถือถือไว้ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาเดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเค ส่งมาอยู่กับผมผมขอรับช่วงแป๊บเดียวนะระหว่างที่กำลังไปนะมานี่มานี่เลยมานี่ นี่
นี่
ไอ้ตา
ไอ้เต้า
ไอ้ตาอะไรกลับมา
ปลุกใครอ่ะ
น่าจะโฟร์
รับไป
สวัสดีจ้ะ ทุกคนจ๋า
หานู่น
ไปนอนแล้วจ้ะ
นู่นคนนู้นนอนแล้ว
โอ้ย
นอนแล้วนอนแล้ว
เอ้ย
ลืมเลย
ซึมเลย
ไปนอนแล้วไปนอนแล้วบ๊ายบาย
แต่ก็ไม่โกรธโฟร์ทเลยเนาะน่ารักเนาะ
good night จ้ะทุกคน
น่าจะง้อสำเร็จแล้วแล้วก็เลยเสียใจ
พรุ่งนี้จะมา happy birthday ไม่ได้แล้วนะไม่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 ใช่
อื ม
birthday แล้วนะ
เออไม่ใช่ birthday แล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ
Happy birthday นะ
บ๊ายบายค่ะ
ยังอยู่ในไลฟ์
น้องบอกบ๊ายบายค่ะ
น่ารักอะเขารู้ว่าเขาคุยกับมัมหมีอยู่ไง
น่ารักอ่ะ
เออ เพราะเราอยู่ในไลฟ์ก็ถือว่ายัง Happy Birthday น้องได้อยู่อืมน่ารักอะแล้วก็ความสัมพันธ์พวกเขาก็น่ารักอะแบบไม่โกรธแบบ
ถูกต้อง อ๋อ
งอนกันง้อกันอะไรอย่างงี้เนาะน่ารัก
แล้วพี่มาก็คือตลกมากเนี่ยเนี่ยโฟร์ชอบเล่นแรงแล้วเดี๋ยวก็งอนงอนแหละอ่ะเดี๋ยวโฟร์ก็ง้อ ลูปเดิม
เป็นผู้กำกับอะพี่มาร์กอะเป็น step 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 แล้วก็พี่นิวก็เอ็นดูว่ามาปิดไลฟ์ให้เนาะ
อ่ะต้องขอจบก่อนเลยเพราะว่าตีกันจริงละ เอ็นดูไม่ไหวแล้วก็มีพี่ๆคอยดูแลปกป้อง
อ๋อเอ็นดูอ่ะอืม อืมอะไรนะ
ปกป้อง
เออก็น้องคู่นี้เนาะเจมีไนน์โฟร์ทเขาอยู่กับรุ่นพี่คนไหนก็น่ารักไปหมดเลยอยู่กับแก๊งไหนเนาะเพราะเขาก็แบบมีแบบมีมวลความน่ารักของเขา
จริง จริงก็น่าเอ็นดูเสมอมาเสมอไป
เออใช่ก็คิดถึงเขาตอนเขาอยู่กับฟอร์ดบุ๊กเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
ก็ใดๆก็ขอให้เจมีไนน์เติบโตอย่างงดงามแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะเย้
อืม ก็ขอให้เจมีไนน์เป็นตัวเองแบบนี้เบิกบานอย่างนี้ฉายแสงอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าน้องจะไปได้ไกลอีกไกลอีกไกลอีกไกลเพราะเราก็จะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองคอย support น้องนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นก็ Happy Birthday อีกครั้งนะคะเจมีไนน์
เย้สิบเก้าแล้ว
สำหรับ อีกนิดนึงจะตามพวกพี่ทันแล้ว
น้องบอกฮะ
<laughs> พวกเราคืออารมณ์ฟอนมุกอะที่เป็นเพื่อนกันมาเท่าไหร่
อ่ะ
<laughs> จะเท่าอายุผมเลย
อ่ะก็ ดีใจที่ได้เห็นน้องเติบโตมาอย่างงดงามแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะติดตามน้องต่อต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
อืมโอ้ยสิ่งที่ขาดขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณแม่หนิงแล้วคุณป้าที่เลี้ยงน้องมาอย่างดีนะคะก็ขอบคุณคุณแม่แกงนางฟ้าของน้องโฟร์ทที่อุ้มชูเลี้ยงน้องโฟร์ทแล้วก็น้องเจมีไนน์กันมาเอ๊ะ
ตอง เย้ เราก็จะติดตาม ไปทั้งหมดนี้แหละ <laughs> ทั้งยวงเลยเออ
อ่า ทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับนี้ไปกันค่ะสวัสดีค่ะ